ครับ เข้ามาสู่ในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับ กฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับ บอกแล้วว่าเด็กคือใคร เด็กก็คือใครเอ่ย เด็กก็คือตัวเรา ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นแล้วเด็กความหมายเด็กเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเราบ้างนะครับ ว่าเรากฎหมายที่คุ้มครองเราเนี่ยนะครับเขาคุ้มครองใครเขาคุ้มครองเด็ก ฉะนั้นกฎหมายที่คุ้มครองเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเด็กๆลองไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเราไปดูอันนี้ก่อนครับ อนุสัญญาด้วยสิทธิของเด็กครับ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิของเด็กเนี่ยครับมีการทำข้อตกลงร่วมกันนะครับ ที่จัดตั้งขึ้นโดยองค์การสหประชาชาติเนี่ยครับเขาได้ทำไมครับ วางนะครับว่าหลักการสำคัญเกี่ยวกับ สิทธิ์ที่เด็กควรจะได้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ด้านนะครับ ประกอบด้วย 1 ครับ สิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่รอดครับ 2 สิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องและคุ้มครอง 3 สิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนา และ 4 นะครับ สิทธิ์ที่จะมี ส่วนร่วมนะครับในการทำกิจกรรมใดๆต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่รอดใช่ไหมครับว่าเด็กทุกคนมีสิทธิ์ย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเกิดขึ้นมานะครับ 2 สิทธิ์ที่จะได้รับการปกป้องและคุ้มครองนะครับ พ่อแม่หรือผู้ปกครองที่ทำไมครับให้รับการเลี้ยงดูเรามาต้องทำไมครับ ให้การดูแลปกป้องและคุ้มครองเราให้นะครับ มีสวัสดิภาพที่ดีนะครับ แล้วก็จะต้องส่งเสริมนะครับในการพัฒนาให้เราได้เรียนหนังสือนะครับ ปัจจัยสวัสดิการต่างๆ เราต้องได้จากส่วนตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับคำว่าเด็กนะครับ เราไปทำความเข้าใจความหมายคำว่าเด็กกันเด็กคืออะไร ตามพรบคุ้มครองเด็กปี 46 ครับ ให้ความหมายคำว่าเด็กไว้ว่า บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่านะครับ 18 ปีบริบูรณ์แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส นั่นหมายความว่าทำไมครับ เด็กอะไรก็แล้วแต่ที่มีอายุทำไมครับ ต่ำกว่าตั้งแต่ 18 ปีลงไป ถือว่ายังเป็นอะไรครับ ถือว่ายังเป็นเด็กอยู่ แต่ถ้าเด็กคนนั้นสมมติอายุ 17 ปี แล้วก็ไปแต่งงานโดยการจดทะเบียนสมรส นั่นหมายความว่าสิทธิ์ของความเป็นเด็กทำไมครับ หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถือว่าเขาไม่ใช่เด็กนะครับอ่ะทีนี้นะครับ สิทธิ์ที่เราควรจะได้เกี่ยวกับเด็กเนี่ยครับ มีอะไรบ้าง หลักการเกี่ยวกับที่เราควรจะได้เกี่ยวกับสิทธิ์ของเด็กคือ 1 ครับ หลักการแรกเลยคือ ต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กครับ โดยการทำไมครับ หลักการนั้นหรือสิทธินั้นจะต้องไม่เลือกปฏิบัติต่อเด็กครับ คืออะไรบ้าง 1 ครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร นับถือศาสนาอะไรนะครับ หรือเด็กคนนั้นจะอ้วนเตี้ยขาวทำยังไง จะต้องเด็กคนนั้นจะต้องทำไมครับคำนึงถึงประโยชน์ของเด็กคนนั้นให้ถึงที่สุดนะครับ ฉะนั้นด้วยการไม่เลือกปฏิบัตินั่นเอง 2 นะครับก็คือ หลักการยอมรับอำนาจปกครองของบิดามารดาครับคือเด็กจะต้องได้รับการคุ้มครองตามสวัสดิภาพให้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับผู้ปกครองจะต้องคอย support แล้วก็ช่วยเหลือเด็กให้การคุ้มครองแล้วก็พัฒนาเด็กนะครับได้รับการเรียนได้รับการศึกษานะครับให้ครบนะครับ9ปีนะครับ3ครับคือหลักการแทรกแซงอำนาจการปกครองโดยอำนาจรัฐครับคือเมื่อผู้ปกครองครับไม่สามารถให้การเลี้ยงดูหรืออุปการะเด็กคนนี้ได้นะครับรัฐจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับ โดยการอุปการะเลี้ยงดูหรือจัดสถานที่ให้ไปอยู่ในสถานที่ต่างๆที่นะไหมครับคอยดูแลเด็กเหล่านี้อยู่นะครับฉะนั้นจะต้องไม่เด็กจะต้องไม่ถูกทิ้งไว้ตามลำพังนะครับทีนี้นะครับบทบาทเรามาดูบทบาทของผู้ปกครองครับที่ต้องปฏิบัติต่อเด็กอย่างเราเขาจะต้องปฏิบัติกับเรายังไงบ้างนะครับ หลักที่ผู้ปกครองจะต้องปฏิบัติต่อเราเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราหรือผู้ปกครองเรานะครับ เขามีหน้าที่อะไรบ้างเกี่ยวกับเรานะครับ1ครับ ผู้ปกครองจะต้องให้การอุปการะและเลี้ยงดูเรานะครับ2ให้ได้รับการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนดให้การศึกษาของเราครับกี่ปีเอ่ย9ปีก็คือต้องเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 อันนี้คือการศึกษาภาคบังคับแต่ถ้าเป็นการศึกษาทำไมครับการศึกษาขั้นพื้นฐานจะเรียน12ปีนะครับตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 นะครับอันนี้คือขั้นพื้นฐานนะครับ แต่บังคับ9ปีถ้า9ปีผู้ปกครองไม่ส่งผู้ปกครองผิดกฎหมายนะครับต่อมานะครับคุ้มครองสวัสดิภาพของเราครับเด็กจะต้องได้รับคุ้มครองสวัสดิภาพต่างๆนะครับ ที่เป็นปัจจัยที่เราควรจะได้นะครับ6ไม่ละเลยไม่ให้สิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตครับข้าวน้ำต่างๆหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์อุปโภคบริโภคบ้านที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับ ผู้ปกครองจะต้องไม่ละเลยในการให้สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตแก่เด็กนะครับอย่าปล่อยให้เด็กอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งของผู้ปกครองเช่นเดียวกัน5ครับดอกจันเอาไว้เลยนะครับไม่ทิ้งเด็กไว้ตามลำพังครับไม่ใช่จะไปต่างจังหวัดดาวนานแล้วทิ้งลูกเอาไว้ที่บ้านเป็นเดือนๆเนี่ยครับไม่ได้นะครับ อันนี้คือเด็กจะต้องไม่ถูกทอดทิ้งแล้วก็ไม่ถูกนอกจากจะไม่ถูกทอดทิ้งไว้ตามลำพังแล้วก็ต้องไม่ถูกทอดทิ้งให้กับคนอื่นด้วยเอ้าพี่สายป้าข้างบ้านหรือที่แบบ ไปอยู่ป้าข้างห้องอะไรอย่างเงี้ยครับไปฝากเขารับเลี้ยง แล้วยังไม่สนิทใจต่อกันอย่างเงี้ยครับทำไมครับก็ฝากให้กับบุคคลอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน7ครับไม่ขัดขวางต่อการพัฒนาการของเด็กครับ8ไม่ปฏิบัติต่อเด็กในทางมิชอบอันนี้คือบทบาทหน้าที่ที่ผู้ปกครองต้องปฏิบัติต่อเด็กนะครับ และคนทั่วไปล่ะโอ้โหอันนี้เป็นเบสิกเลยครับที่คนทั่วไปต้องปฏิบัติต่อเด็กกันอย่างเรานะครับคือ1ครับไม่จำหน่ายหรือแลกเปลี่ยนสุราหรือบุหรี่ให้แก่เด็กครับ2ห้ามจำหน่ายหรือจ้างวานส่งเสริมบังคับให้เด็กกระทำความผิดนี่ก็ถือว่าผิดกฎหมายเช่นเดียวกันใช่ไหมครับบังคับขู่เข็ญส่งเสริมให้เด็กเป็นขอทานหรือเร่ร่อนนะครับ4ห้ามใช้เด็กเล่นการพนันหรือชักชวนไปในสถานที่ที่เล่นเป็นการพนันนะครับ5ห้ามให้เด็กเข้าไปในสถานที่ค้าประเวณีหรือเป็นสถานที่บันเทิงและ6คือห้ามการกระทำในการทารุณกรรมเด็กต่างๆอันนี้คือ เรารู้อยู่แล้วว่านี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กคนหนึ่งควรจะได้นะครับ อ่ะทีนี้ครับว่าเด็กมีกี่ประเภทนะครับว่ามีเด็กอะไรบ้างที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับอันดับแรกครับคือเด็กเร่ร่อนเด็กเร่ร่อนก็คือเด็กที่ทำไมครับไม่มีบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะครับหรือ มีแต่ทำไมครับบิดามารดาหรือผู้ปกครองคนนั้นไม่สามารถเลี้ยงดูได้จนเป็นเหตุที่ทำให้เด็กคนนั้นนะครับเร่ร่อนไปอยู่ที่ต่างๆอันนี้คือความหมายของคำว่าเด็กเร่ร่อน ต่อไป2ครับเด็กกำพร้าเด็กกำพร้าคือเด็กที่พบิดามารดาเสียชีวิตตั้งแต่เด็กหรือไม่ปรากฏบิดามารดามาตั้งแต่เกิดแล้วหรือสืบหาไม่ได้อันนี้คือเด็กกำพร้านะครับ3ครับคือเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดนะครับ เช่น เด็กที่ทำไมครับประพฤติตนไม่สมควรหรือประกอบอาชีพหรือคบหาสมาคมคนที่ชักนำไปในทางที่ผิดกฎหมายไม่ต้องไปการอื่นครับบางข่าวก็มีพ่อแม่ตัวเองนะครับให้ลูกตัวเองไปแบบเดินยาส่งยาอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นความผิดเด็กคนนี้ต้องทำไมครับ ได้รับการอุปการะหรือจะต้องทำไมครับ แยกไม่ให้อยู่กับบิดามารดาคนนี้จะต้องไปในสถานที่ที่ทำไมครับสถานสงเคราะห์ต่างๆที่รับอุปการะนี้ไม่ให้เด็กคนนั้นเสี่ยงต่อการกระทำความผิดนะครับ4คือเด็กพิการครับคือเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายสติปัญญานะครับต่างๆหรือมีมาไม่ว่าจะมีตั้งแต่เกิดหรือหลังเกิดนะครับเด็กเหล่านี้ควรได้รับการสงเคราะห์หมดเลยสุดท้ายครับเด็กที่ตกอยู่ในสภาพยากลำบากคือเด็กยากจนต่างๆนะครับเด็กที่พ่อแม่หย่าร้างถูกคุกคามหรือแยกกันอยู่นะครับ หรือทำไมครับรับภาระหน้าที่เกินวัยอันควรอย่างเด็กอายุ3ขวบต้องไปล้างจานอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปล้างจานขายไปเก็บขวดขายอย่างเงี้ยครับก็ถือนะครับอยู่ในสภาพที่ยากลำบากในการที่จะดำรงชีวิตเด็กเหล่านี้พึงที่จะได้รับการสงเคราะห์ทั้งหมดนะครับก็มีเด็กเร่ร่อนเด็กกำพร้าเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดเด็กพิการแล้วก็เด็กที่อยู่ในสภาพยากลำบากนะครับและสถานที่นะครับที่เด็กเหล่านี้ควรจะได้รับการสงเคราะห์ไปอยู่สถานที่ไหนบ้างไปดูกัน สถานที่ที่ดูแลเด็กเหล่านี้ครับประกอบด้วยอะไรบ้าง 1ครับสถานรับเลี้ยงเด็กครับคือรับเลี้ยงเด็กหรือพัฒนาเด็กที่อายุไม่เกินตั้งแต่ไม่เกิน6ปีครับนะครับฉะนั้นในสถานรับเลี้ยงเด็กนะครับจะไม่รวมถึงสถานโรงพยาบาลหรือโรงเรียนนะอันนี้คือสถานที่ทำไมครับ ไว้รักษาหรือสถานที่ให้ความรู้อย่างเดียวไม่รับเลี้ยงเด็กถูกต้องไหมครับต่อมาสถานแรกรับครับสถานแรกรับจะเป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กอุปการะไว้เพียงชั่วคราวครับหรือเพื่อในการเสาะหาหรือเจาะหาสถานนะครับ เสาะหาครอบครัวนะครับให้กับเด็กต่างๆนะครับต่อมานะครับเด็ก ต่อมาครับสถานสงเคราะห์คือรับเด็กไว้อุปการะเลี้ยงดูและพัฒนาเด็กที่จำเป็นต่อการที่จะได้รับการสงเคราะห์อันนี้แรกรับคือเอาไว้ชั่วคราวครับแต่ถ้าเป็นสถานสงเคราะห์คือรับเลี้ยงเด็กอุปการะไว้ตลอดจนเด็กคนนั้นนะครับได้รับการพัฒนานะครับจนสูงสุดจนกว่าเด็กจะสามารถทำไมครับไปสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับก็คืออยู่ในสถานที่ตรงนี้ต่อมาครับสถานที่ในการ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพครับก็คือ ให้การศึกษาอบรมฝึกอาชีพต่างๆนะครับ แก้ไขบำบัดพฤติกรรมต่างๆของเด็ก สุดท้ายครับ สถานพินิจก็คือเด็กที่กระทำความผิดต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมแบบไหน พฤติกรรมต่างๆมากมาย เช่นเอามีดไปแทงคนอื่นหรืออะไรต่างๆ เด็กเหล่านี้ก็คืออะไรครับ อยู่ในสถานพินิจก็คือ ก็ยังจะต้องไม่ทำไมครับ เป็นสถานที่ชั่วคราวระหว่างศาลไต่สวนนะครับอ่ะต่อมานะครับ บทลงโทษครับ ตามพรบคุ้มครองเด็กปี 46 เนี่ย ระบุโทษไว้อะไรบ้างถ้าเกิดการละเมิดสิทธิ์ของเด็กขึ้นนะครับ ข้อแรกครับคือผู้ใดกระทำการทารุณกรรมนะครับ จงใจหรือละเลย ไม่ให้สิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตหรือนะครับ รักษาพยาบาลเด็ก ในความดูแลของตนเองนะครับ ก็คือไม่รักษาพยาบาลเด็กในการที่เด็กคนนั้นทำไมครับ ก็คือละเลยการดำรงชีวิตละเลยต่อสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิต ในการบังคับขู่เข็นส่งเสริม ยินยอมให้เด็กนะครับ ประพฤติตนไม่สมควรนะครับ หรือเสี่ยงต่อการกระทำความผิด จะต้องระวางจำคุกไม่เกิน 3 เดือน ปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ 2 คือดอกจันนี้ไว้ดีๆนะจ๊ะ ผู้ใดนะครับ โฆษณาเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับเด็กทำให้เด็กเสื่อมเสียชื่อเสียงทำร้ายร่างกายเด็กนะครับ ลงโทษด้วยวิธีรุนแรง ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับจำให้ดีนะจ๊ะอันนี้ อันที่ 3 สุดท้ายครับ ผู้ใดยุยงส่งเสริมช่วยเหลือสนับสนุนให้เด็กนะครับ ฝ่าฝืนระเบียบกฎของเรียนนะครับจำคุกไม่เกิน 3 เดือน ปรับไม่เกิน 30,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในส่วนของเรื่องนี้ครับคุณครูสั่งงานเอาไว้คือให้นักเรียนยกตัวอย่างข่าวมา1ข่าวนะครับ ว่าเฮ้ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีข่าวอะไรบ้างที่มันเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิ์ของเด็กบ้างนะครับ ให้เรายกตัวอย่างมา1ข่าว แล้วก็เขียนชื่อข่าวมาว่าข่าวนั้นชื่ออะไร และให้เราวิเคราะห์ด้วยการหาสาเหตุของข่าวนั้นนะครับ หาผลกระทบและวิธีป้องกันนะครับ แตกออกมาเป็นแผนผังก้างปลาแบบนี้นะครับอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็จบแล้วเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ